คุณรู้ไหมว่า มีงานวิจัยมากมายที่พิสูจน์ว่า สมาธิช่วยให้สมองพัฒนาอย่างมหาศาล เพิ่มประสิทธิภาพการคิด การจำและการตัดสินใจได้จริง ในคลิปนี้เราจะเล่าหลักการง่ายๆ ที่คุณเอาไปใช้ได้ทันที ไม่ต้องรอให้ว่าง แค่เริ่มวันนี้ สมองคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หนึ่ง ฟังพอดแคสต์ช้าๆ แล้วลองสรุปด้วยใจ การฟังพอดแคสต์อย่างช้าๆ คือการฝึกจิตให้ไม่เพียงแค่ฟังผ่านๆ แต่เปิดโอกาสให้สมองซึมซับข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้น คลื่นเสียงที่ช้าลงทำให้การประมวลผลของสมองไม่ต้องเร่งรีบ เมื่อเราฟังแบบช้าๆ โดยไม่ข้ามตอน ไม่เลื่อนไปข้างหน้า สมองจะมีเวลาได้ตีความ และเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ยินกับประสบการณ์หรือความรู้เดิมที่มีอยู่ ซึ่งกระบวนการนี้คือหัวใจของการเรียนรู้ที่แท้จริง เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้ยินมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ยินอย่างไร เมื่อเราฟังพอดแคสต์อย่างตั้งใจและจดจ่อกับเนื้อหา เราจะเริ่มสังเกตเห็นน้ำหนักของคำพูด วิธีที่ผู้พูดเน้นจุดสำคัญ วิธีการเล่าเรื่องอย่างมีโครงสร้าง หรือแม้แต่จังหวะหยุดเว้นระหว่างประโยค ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นข้อมูลเชิงลึกที่มักถูกมองข้าม หากเราฟังด้วยความเร็วปกติหรือเร่งสปีด การฟังแบบช้าๆ จึงเหมือนการย่อโลกให้ช้าลง เพื่อให้สมองมีเวลาคิดตาม เป็นการสร้างพื้นที่ภายในให้ใจได้ทำงานรวมกับเสียงจากภายนอก ไม่ใช่แค่ดูดซับแบบรีบๆแล้วก็ลืม สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การฟังช้าคือการสรุปด้วยใจ เพราะการสรุปในใจนั้นไม่ใช่การลอกคำพูด หรือจดบันทึกตามคำที่ได้ยิน แต่คือการนำข้อมูลผ่านกระบวนการคิด เรียบเรียง และกลั่นออกมาเป็นประโยคในแบบของเราเอง นี่แหละคือการเรียนรู้ที่แท้จริง เพราะเมื่อสมองต้องตีความสิ่งที่ฟังออกมาเป็นคำพูดของตัวเอง มันต้องใช้พลังงานมากกว่าแค่การจดตาม สมองต้องแยกแยะว่าอะไรคือสาระสำคัญ อะไรเป็นรายละเอียดรอง แล้วเรียงลำดับความคิดให้เข้าใจง่าย ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีระบบ และการสื่อสารในระยะยาว เพราะทุกครั้งที่เราสรุปในใจ เราไม่ได้แค่จำ แต่เราเข้าใจ และเรียบเรียงความเข้าใจนั้นใหม่ด้วยตัวเอง กระบวนการฟังแล้วสรุปด้วยใจยังส่งผลต่อความสามารถในการวิเคราะห์ และการดึงข้อมูลกลับมาใช้ในชีวิตจริงอย่างน่าทึ่ง เพราะข้อมูลที่ผ่านการกลั่นกรองแล้ว จะฝังลึกลงในหน่วยความจำระยะยาว ต่างจากข้อมูลที่ได้มาแบบผ่านๆ ซึ่งจะหายไปในไม่กี่วัน เมื่อเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าสิ่งที่ผู้พูดพยายามสื่อคืออะไร และเรานำสิ่งนั้นมาคิดต่อในบริบทของชีวิตเรา เช่นการเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในชีวิตจริง การตั้งคำถามว่าแล้วฉันละ่ะ หรือฉันจะเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้อย่างไร ก็เท่ากับว่าเรากำลังเปลี่ยนเนื้อหาที่เคยอยู่แค่ในพอดแคสต์ให้กลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาส่วนตัว การฝึกฟังอย่างตั้งใจจนกลายเป็นนิสัย มีผลต่อระบบประสาทโดยตรง เพราะมันเป็นการฝึกให้สมองอยู่ในภาวะรับรู้แบบเต็มที่ active listening ซึ่งต่างจากการได้ยินเฉยๆ เพราะ active listening คือการมีสติขณะฟัง เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารที่ดี และเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำความเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง คนที่ฟังเป็น จึงมักเป็นคนที่คิดเป็น วิเคราะห์เก่ง และสื่อสารอย่างมีเหตุผลได้มากกว่า เทคนิคในการฟังพอดแคสต์ให้เกิดการเรียนรู้สูงสุด โดยไม่ต้องฟังซ้ำหลายรอบนั้น อยู่ที่การตั้งเจตนาและคำถามก่อนเริ่มฟัง เช่นฉันจะฟังเพื่อเข้าใจแนวคิดของผู้พูด หรือฉันจะฟังเพื่อหาวิธีที่นำไปใช้กับปัญหาของตัวเอง เมื่อเรามีคำถามในใจ สมองจะกรองข้อมูลให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการโดยอัตโนมัติ อีกเทคนิคที่ทรงพลังคือ การหยุดชั่วคราวหลังฟังไปสักหนึ่ง สองนาที แล้วลองทบทวนสิ่งที่ได้ยินว่าเราพอจะสรุปได้ไหม ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ สมองจะค่อยๆ คุ้นชินกับการสกัดสาระสำคัญแบบเรียลไทม์ทำให้เวลาเราฟังครั้งเดียวก็เข้าใจลึก โดยไม่ต้องย้อนกลับไปฟังซ้ำ เมื่อเราฝึกฟังแล้วสรุปด้วยใจไปนานๆ เราจะเริ่มพัฒนาความสามารถใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี เช่นการตั้งคำถามเชิงลึก การวิเคราะห์โครงสร้างเนื้อหา การจับจุดสำคัญเร็วขึ้น แม้ในหัวข้อที่ซับซ้อน และยังฝึกทักษะการสื่อสารทางอ้อมด้วย เพราะคนที่ฟังอย่างตั้งใจบ่อยๆ จะรู้ว่าการสื่อสารที่ดีคือการเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เป็นประโยคที่มาจากการกลั่นคิดแล้วจริงๆ ไม่ใช่การพูดเพราะจำมา คนแบบนี้จึงสามารถอธิบายเรื่องยากให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย เพราะเขาเข้าใจเองอย่างแท้จริงก่อน สุดท้าย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนจากการฝึกแบบนี้ คือคุณภาพของการเรียนรู้ ที่ไม่ใช่แค่รู้มาก แต่รู้ลึก รู้จริง และนำไปใช้ได้จริง เพราะเมื่อเราเปลี่ยนจากการเสพข้อมูลแบบ passive มาเป็นการเรียนรู้อย่างมีสติและจิตตระหนักรู้ เราก็จะเริ่มสร้างความรู้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งตำรา ไม่ต้องท่องจำ แต่มองเห็นแก่นของสิ่งที่ฟัง แล้วปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตจริงในแบบของเราเอง ดังนั้น วิธีการสรุปสิ่งที่ฟังจากพอดแคสต์ให้กลายเป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตจริงได้ จึงไม่ใช่แค่การจำหรือจด แต่คือการเอาสิ่งที่ได้ยินไปถามตัวเองว่าสิ่งนี้ เชื่อมกับชีวิตฉันตรงไหน ฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม ถ้าเจออีกครั้ง ฉันจะทำยังไงต่างออกไป สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นปัญญา และเปลี่ยนเนื้อหาธรรมดาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จับต้องได้ในชีวิตจริง โดยไม่ต้องใช้กระดาษสักแผ่น แต่ใช้สมอง หัวใจ และสติ ตลอดกระบวนการเรียนรู้นั่นเอง สอง นั่งสมาธิแบบพุทโธวันละสิบนาที การนั่งสมาธิแบบพุทโธ คือการเจริญสติผ่านคำบริกรรมที่เรียบง่าย โดยใช้คำว่าพุทโธเป็นจุดรวมใจ ขณะที่หายใจเข้าให้ภาวนาว่าพุท และขณะที่หายใจออกให้ภาวนาว่าโธ เป็นการฝึกจิตให้อยู่กับคำเดียว ซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ใจหลุดไปคิดเรื่องอื่น การนั่งแบบพุทโธ จึงต่างจากการนั่งสมาธิแบบอื่น เช่นการกำหนดลมหายใจที่ใช้การรับรู้เฉพาะทางกาย หรือการทำสมาธิแบบนำจิตด้วยเสียง เพราะพุทโธใช้ทั้งเสียงในใจ และการรู้ตัวควบคู่กันอย่างสมดุล ทำให้คนที่ฟุ้งง่าย หรือมีจิตใจไม่ค่อยสงบนิ่ง สามารถมีหลักเกาะได้เร็วขึ้น แม้การนั่งเพียงวันละสิบนาทีจะดูน้อย แต่เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายและจิตใจจะค่อยๆจดจำสภาวะที่เกิดขึ้นขณะฝึก เช่นความนิ่ง ความเบาสบาย หรือความปลอดภัยภายใน การฝึกพุทโธเป็นเหมือนการพาจิตที่กระเจิดกระเจิงให้กลับมาอยู่ในจุดเดียว เมื่อทำบ่อยๆ สมองจะค่อยๆสร้างเส้นใยประสาทใหม่ที่เกี่ยวข้องกับความสงบ และการยับยั้งความคิดฟุ้งซ่าน ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ในระยะยาวคือเราจะไม่หวั่นไหวง่ายต่อสิ่งกระทบใจเล็กๆน้อยๆ รู้เท่าทันความรู้สึกได้เร็วขึ้น และมีช่องว่างพอให้เราเลือกตอบสนอง แทนที่จะตอบสนองตามอารมณ์โดยอัตโนมัติ ในแง่ของจิตวิทยา การกำหนดคำว่าพุทโธทำหน้าที่เสมือนจุดโฟกัส ให้สมองได้ยึดเกาะ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว สมองของคนเรามีแนวโน้มจะกระโดดจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งโดยไม่รู้ตัว การภาวนาคำซ้ำๆจะไปลดความถี่ของคลื่นสมองให้ช้าลงจากระดับเบต้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ มาอยู่ในระดับอัลฟา ซึ่งสัมพันธ์กับความผ่อนคลาย การหายใจเข้าออกช้าๆพร้อมภาวนาไปด้วย ยังส่งผลให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทก ซึ่งควบคุมการพักผ่อนและฟื้นฟูของร่างกายถูกกระตุ้น เมื่อระบบนี้ทำงาน ร่างกายจะลดการหลั่งฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอล ความดันโลหิตจะลดลง อัตราการเต้นของหัวใจจะช้าลง และเราจะรู้สึกสงบได้อย่างเป็นธรรมชาติ แม้คนจำนวนมากอาจรู้สึกว่าการนั่งสมาธิเป็นเรื่องยากและน่าเบื่อ โดยเฉพาะหากไม่เคยฝึกมาก่อน แต่การเริ่มต้นนั่งพุทโธไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดหรือทำให้รู้สึกฝืน เราสามารถเริ่มจากการเลือกเวลาที่สบายใจที่สุดในวัน เช่นตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือตอนค่ำก่อนนอน ใช้เวลาสั้นๆแค่ ห้าถึงสิบ นาที โดยนั่งในท่าที่ไม่ต้องเกร็ง จะนั่งเก้าอี้ก็ได้ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ไปเรื่อยๆอย่างอ่อนโยน ไม่บังคับ หากใจเผลอลืมคำภาวนาไปเมื่อไหร่ ก็แค่รู้ตัว แล้วค่อยๆกลับมาหายใจพร้อมคำพุทโธใหม่ อย่าด่าตัวเอง อย่าตั้งใจเกินไป ให้ทำเหมือนกำลังฝึกอะไรสักอย่างด้วยความอ่อนโยน เหมือนพาเพื่อนที่ฟุ้งอยู่กลับบ้าน เมื่อเรานั่งสมาธิแบบพุทโธเป็นประจำ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะเริ่มจากข้างในก่อน ไม่ใช่ว่าชีวิตภายนอกจะสงบขึ้นทันที แต่ใจเราจะรับมือกับสิ่งที่เคยทำให้โกรธหรือกลัวได้ดีขึ้น เช่นเมื่อต้องเจอสถานการณ์ตึงเครียดหรือถูกใครตำหนิ แทนที่เราจะระเบิดใส่หรือรู้สึกผิดทันที จิตที่ผ่านการฝึกด้วยพุทโธ จะรู้ทันอารมณ์เร็วขึ้น เหมือนมีช่องว่างเล็กๆที่เกิดขึ้นก่อนจะตอบสนอง และช่องว่างนั้นเองที่เปลี่ยนทั้งพฤติกรรม และผลลัพธ์ของชีวิตในระยะยาว จากผลของการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ สมองจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า neuroplasticity ซึ่งหมายถึงความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลง และสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ การฝึกพุทโธจะค่อยๆ สร้างเส้นทางใหม่ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกสงบ ความไว้วางใจ และการรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น เมื่อระบบเหล่านี้ได้รับการใช้งานบ่อยๆ มันจะกลายเป็นทางเดินหลักทางสมอง ส่งผลให้แม้ในวันที่เราไม่ได้ฝึกสมาธิ เราก็ยังมีแนวโน้มจะรู้สึกสงบ มีสติ และพร้อมรับมือกับปัญหาได้มากกว่าคนที่ไม่เคยฝึกเลย และเมื่อเราฝึกพุทโธไปนานๆ เราจะเริ่มเห็นผลสะท้อนจากสิ่งรอบตัวด้วย เช่นความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดอาจคลี่คลาย เพราะเราไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ร้อนเหมือนเมื่อก่อน งานที่เคยรู้สึกยาก อาจกลายเป็นงานที่ทำได้อย่างนิ่ง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนรอบตัวอาจเริ่มสัมผัสได้ว่าเราสงบขึ้น ใจเย็นขึ้น หรือแม้แต่สีหน้าที่เคยเครียด อาจเริ่มผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนกลับมาให้เราเห็นว่า แค่การนั่งวันละสิบนาทีในแต่ละวัน สามารถเปลี่ยนพฤติกรรม การตอบสนอง และความสัมพันธ์กับโลกได้ลึกซึ้งมากเพียงใด ท้ายที่สุด การนั่งสมาธิแบบพุทโธ ไม่ใช่แค่กิจกรรมเพื่อความผ่อนคลาย แต่คือการฝึกสติระดับลึกที่ฝังรากลงไปในระบบประสาทของเรา เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่อาจใช้เวลา แต่มั่นคงและยั่งยืนมาก เมื่อเรารู้จักกลับมาอยู่กับคำพุทโธบ่อยๆ ใจจะเริ่มรู้ทางกลับบ้าน และเมื่อใจรู้จักการกลับมาสู่ความสงบได้ด้วยตัวเอง ชีวิตทั้งชีวิตก็จะไม่ขึ้นอยู่กับความวุ่นวายรอบตัวอีกต่อไป เราจะกลายเป็นคนที่แม้อยู่กลางความเครียด ก็ยังหาความนิ่งในใจได้เสมอ และนั่นคือพลังลึกที่สุดที่คำสั้นๆว่าพุทโธสามารถให้เราได้อย่างแท้จริง สาม. อ่านหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาสมาธิ วันละห้าหน้า ช่วยเปิดมุมคิดใหม่ มีบางวันที่เรารู้สึกเหมือนใจล้า ทั้งที่ภายนอกอาจไม่มีอะไรผิดปกติ เหมือนทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แต่ข้างในกลับมืดมน และสับสนแบบไม่มีเหตุผล สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือจิตใจที่สะสมเรื่องราว ความคิด และความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกคลี่คลาย เรากำลังเดินทางในชีวิตที่ดูเหมือนจะไปต่อ แต่ความรู้สึกภายในกลับถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่มีใครได้ยิน ไม่เคยมีใครสอนให้เราฟังเสียงตัวเองอย่างลึกซึ้ง และนั่นคือจุดที่การอ่านหนังสือจิตวิทยา และสมาธิเข้ามาช่วยเยียวยา โดยไม่ต้องมีใครรู้ การอ่านหนังสือจิตวิทยาเพียงวันละห้าหน้า อาจฟังดูน้อยเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่นี่คือความเข้าใจที่เราถูกปลูกฝังมาในโลกที่วัดค่าทุกอย่างด้วยปริมาณและความเร็ว ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนคนได้ไม่ใช่การรู้เยอะในเวลาสั้นๆ แต่คือการปล่อยให้บางถ้อยคำค่อยๆซึมลงไปในใจ อย่างช้าๆ ลึกๆ และซ้ำๆทุกวัน เหมือนฝนบางเบาที่ตกลงดินแห้งในแต่ละวัน มันอาจไม่ทำให้ดินชุ่มในวันเดียว แต่มันเปลี่ยนผืนดินนั้นไปอย่างเงียบงันทีละน้อย จนวันหนึ่งกลายเป็นผืนดินที่สามารถรับน้ำและเติบโตใหม่ได้อีกครั้ง หนังสือจิตวิทยาและสมาธิไม่ได้ให้แค่ความรู้ แต่ให้มุมมองใหม่กับชีวิต มันสอนให้เรามองอารมณ์ที่เราเคยเกลียด มองความคิดที่เคยตัดสินตัวเอง มองบาดแผลที่เราคิดว่าต้องซ่อนไว้ แล้วค่อยๆสัมผัสมันด้วยความเข้าใจ หนังสือบางเล่มทำให้เราหยุดอ่านกลางหน้า เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนพูดถึงตัวเราโดยตรง ทำไมผู้เขียนถึงรู้ว่าเรากำลังคิดแบบนั้น ทำไมประโยคหนึ่งประโยคถึงทำให้น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะคำบางคำไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันเป็นกระจกที่ทำให้เราเห็นใจตัวเองในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การอ่านวันละห้าหน้า เหมือนการพาตัวเองไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง ที่เข้าใจเราทุกครั้งที่เปิดหน้าใหม่ มันไม่ใช่การอ่านเพื่อเก็บความรู้ไว้ในหัว แต่มันคือการยอมให้บางข้อความปลดล็อกปมบางอย่างในใจเรา ยิ่งอ่านน้อยแต่ทำเป็นประจำ จิตใจจะค่อยๆกลับมาไว้วางใจตัวเองเหมือนเดิม ความสม่ำเสมอเล็กๆนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของคนมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะมันไม่ใช่การอ่านเพื่อจบ แต่คือการอ่านเพื่อซึมซับ เพื่อพูดกับตัวเอง เพื่อสะท้อนกลับว่าเราคิดและรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ การอ่านแบบนี้จะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันโดยที่เราไม่รู้ตัว หนังสือที่ดีจะไม่สั่งให้เราเปลี่ยน แต่มันจะปลุกการตื่นรู้เล็กๆในใจที่เรานำไปคิดต่อ เช่นแทนที่จะรีบตอบโต้เมื่อใครทำให้ไม่พอใจ เราอาจหยุดก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วถามใจว่าเรากำลังโกรธเพราะเขา หรือเพราะเราแบกความรู้สึกบางอย่างไว้นานเกินไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดูเหมือนเล็กมาก แต่ในระยะยาว มันเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เรารู้สึกกับตัวเอง และโลกที่เราอยู่ หลักการทางสมองก็สนับสนุนสิ่งนี้อย่างน่าสนใจ เพราะสมองมนุษย์จะเรียนรู้และจดจำได้ดีที่สุด เมื่อได้รับอินพุตน้อยๆแต่สม่ำเสมอ มากกว่าการอัดข้อมูลหนักๆ ที่เดียว การอ่านวันละเล็กน้อย จะไปกระตุ้นคลื่นสมองในระดับอัลฟา ซึ่งเป็นคลื่นที่สมองผ่อนคลายแต่ยังตื่นตัว เป็นภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเรียนรู้และซึมซับข้อมูลลึกๆ เมื่อเราทำแบบเดิมซ้ำๆในช่วงเวลาเดิม สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่เชื่อมโยงกับความคิดดีๆ มุมมองใหม่ๆ และจะค่อยๆแทนที่เส้นทางเดิม ที่เคยเชื่อว่าโลกนี้เลวร้าย หรือว่าเราไม่ดีพอ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การอ่านไม่ควรจบลงแค่ที่ตาเห็นหรือสมองจำ การอ่านที่จะเปลี่ยนคนได้ ต้องเป็นการอ่านที่ลงไปถึงหัวใจ ซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อเราหยุดคิดเพื่อฟังตัวเองระหว่างอ่าน ลองถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับฉันอย่างไร ฉันเคยรู้สึกแบบนี้ไหม แล้วฉันอยากเปลี่ยนตรงไหนในตัวเอง การตั้งคำถามเหล่านี้ทำให้หนังสือกลายเป็นประสบการณ์ชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ข้อความบนกระดาษ บางครั้งคำตอบที่เราตามหามาทั้งชีวิต ไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มใหม่ หรือบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุด แต่อยู่ในบทหนึ่งที่เราเคยอ่านวนซ้ำหลายรอบ จนมันกลายเป็นเสียงในใจที่คอยปลอบประโลมเราในวันที่เหนื่อย บางคำกลายเป็นเข็มทิศที่ทำให้เราไม่หลงทางไปกับอารมณ์ บางแนวคิดกลายเป็นราก ที่ช่วยให้เรายืนมั่นได้ในวันที่โลกพังทลายรอบตัว ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการอ่านเพียงห้าหน้าในแต่ละวันเท่านั้น ไม่ใช่เพราะจำนวนหน้าเปลี่ยนชีวิตเรา แต่เพราะความตั้งใจในการกลับมาอ่าน และเปิดใจรับมุมมองใหม่ทุกวันต่างหากที่เปลี่ยนทุกอย่าง การอ่านหนังสือจิตวิทยาและสมาธิวันละเล็กน้อย คือการหันกลับมาเข้าใจตัวเองอีกครั้ง เป็นการฟังเสียงเงียบๆข้างในที่โลกภายนอกทำให้เราหลงลืม เป็นการบอกตัวเองว่า เราให้คุณค่ากับใจเรามากพอ ที่จะให้เวลามันทีละนิด ทีละคำ ทีละหน้า และนั่นอาจเป็นการรักษาที่ลึกที่สุดเท่าที่ชีวิตเคยได้รับ โดยไม่ต้องพึ่งอะไรนอกจากหนังสือเล่มหนึ่ง ความเงียบ และตัวเราเองที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงด้วยความอ่อนโยน สี่กำหนดลมหายใจสามครั้งก่อนเริ่มทำงานทุกอย่าง มีบางวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบวิ่งเร็วเกินไป เหมือนทุกอย่างรอให้คุณเริ่ม รีบตัดสินใจ รีบทำงาน รีบแก้ปัญหา รีบหาคำตอบ แต่รู้ไหม ว่าก่อนที่คุณจะลงมือทำสิ่งใด แค่เพียงหายใจลึกๆอย่างมีสติสามครั้ง โลกภายในคุณอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลมหายใจที่เราใช้ในแต่ละวัน อาจดูเหมือนเป็นสิ่งธรรมดาเกินไป จนไม่มีใครคิดจะใส่ใจ แต่ในความเป็นจริง ลมหายใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่คุณพกติดตัวมาทั้งชีวิต และไม่เคยใช้มันอย่างตั้งใจเลย ทุกครั้งที่คุณสูดลมหายใจเข้าอย่างรู้ตัว แล้วปล่อยออกอย่างอ่อนโยน มันไม่ใช่แค่การเอาอากาศเข้าไปในปอด แต่มันคือการพาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน กลับมาที่ตัวเอง และกลับมารู้ว่า คุณยังมีอำนาจในการเริ่มต้นใหม่เสมอ สมองของเราทำงานเหมือนเครื่องจักรซับซ้อน ที่ต้องรับมือกับข้อมูลมหาศาลตลอดเวลา มันคิด วิเคราะห์ จดจำ และตอบสนองโดยอัตโนมัติเกือบทุกวินาที แต่เมื่อเราหยุดเพียงสั้นๆ และกำหนดลมหายใจให้ลึก ให้ยาว ให้เต็มตื้น สมองส่วนที่เกี่ยวกับการเอาตัวรอด การกลัว การตื่นตัวแบบฉุกเฉิน จะค่อยๆคคลายตัว สมองส่วนที่เกี่ยวกับการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การคิดอย่างเป็นระบบ การมองภาพรวม จะเริ่มทำงานชัดเจนขึ้น ลมหายใจจึงไม่ใช่แค่การเติมพลังให้ร่างกาย แต่มันเป็นเหมือนการรีเซ็ตระบบภายใน ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ในทุกการกระทำ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังจะตอบอีเมลสำคัญ ที่มีผลกับงานทั้งเดือน มือคุณวางอยู่บนแป้นพิมพ์ ใจคุณเริ่มตื่น กล้ามเนื้อคิ้วขมวดเล็กน้อย แต่แทนที่จะพิมพ์เลย คุณแค่หยุด หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมรับรู้ว่าความรู้สึกตึงเครียดกำลังไหลผ่าน จากนั้นปล่อยลมหายใจออกอย่างนุ่มนวล หายใจเข้าอีกครั้ง คราวนี้มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อย พอถึงลมหายใจที่สาม จิตใจคุณเริ่มนิ่ง ภาพในหัวชัดขึ้น เสียงในใจเบาลง สิ่งที่คุณกำลังจะเขียนต่อไป จะไม่ใช่แค่คำตอบด่วนๆจากความกังวล แต่เป็นคำตอบจากความนิ่ง จากปัญญา กระบวนการหายใจลึกเพียงไม่กี่ครั้ง ส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติอย่างลึกซึ้ง มันไปกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทกซึ่งเป็นระบบที่เกี่ยวกับการผ่อนคลาย การย่อยอาหาร การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ในขณะเดียวกัน มันลดการทำงานของระบบซิมพาเทติกที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ความตื่นตัวเกินพอดี กล่าวง่ายๆ คือแค่หายใจดีๆเพียงสามครั้ง ก็สามารถพาใจคุณจากสนามรบแห่งความวุ่นวาย เข้าสู่สนามแห่งความสงบได้ทันที และใช่ มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่า การหายใจลึกแบบมีสติแม้เพียงไม่กี่รอบ สามารถลดระดับคอร์ติซอลในร่างกาย ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ช่วยปรับคลื่นสมองจากเบต้า ให้เข้าสู่ระดับอัลฟาหรือแม้แต่ทีตา ซึ่งเป็นคลื่นสมองในภาวะผ่อนคลายลึกและมีสมาธิ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจ แต่มันคือเครื่องมือที่วิทยาศาสตร์รองรับ และธรรมชาติสร้างไว้ให้มนุษย์ทุกคนใช้ได้ฟรีตลอดชีวิต ปัญหาคือเราไม่เคยฝึกใช้มันอย่างมีสติ เพราะเราชินกับการเริ่มต้นทันทีทุกอย่าง แต่ถ้าคุณกล้าชะลอแม้เพียงไม่กี่วินาทีก่อนเริ่ม คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณทำหลังจากนั้นจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพจะดีขึ้น แต่คุณจะเริ่มทำทุกอย่างด้วยความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องจักร ทุกครั้งที่คุณหายใจอย่างรู้ตัวก่อนเริ่ม คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรีบ ฉันไม่ต้องทำให้ดีที่สุดในวินาทีนี้ ฉันแค่ต้องเริ่มต้นจากจุดที่นิ่งที่สุด เท่าที่ฉันมีได้ตอนนี้ และนั่นเพียงพอแล้ว การเปลี่ยนพฤติกรรมให้หายใจอย่างมีสติก่อนเริ่มทำงาน อาจดูเล็กน้อย แต่หากทำทุกวัน มันจะฝังรากเข้าไปในชีวิต เริ่มต้นจากการวางโน้ตเล็กๆไว้หน้าคอมพิวเตอร์ หรือในมือถือว่าหายใจสามครั้งก่อนเริ่ม หรือทุกครั้งที่มือจะเอื้อมไปจับเมาส์ ให้กลายเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาหายใจ ในช่วงแรก คุณอาจลืม อาจรู้สึกแปลกๆ หรือฝืนใจ แต่เมื่อคุณเริ่มเห็นว่าทุกครั้งที่หายใจอย่างตั้งใจ มันทำให้ใจคุณเบาลง สว่างขึ้น แม้จะเป็นเพียงนิดเดียว วันหนึ่งมันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องจำ แต่กลายเป็นสิ่งที่คุณอยากทำ เพราะคุณจะรู้ว่า นี่คือของขวัญจากตัวคุณเองให้กับตัวเอง บางคนต้องใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้วิธีเอาชนะความเครียด บางคนเดินทางไปไกลเพื่อหาคำตอบจากชีวิต แต่จริงๆแล้วคำตอบอาจอยู่แค่ปลายจมูก อยู่ในจังหวะหายใจสามครั้ง ที่คุณปล่อยให้มันเต็มตื้นด้วยความรู้ตัว ไม่ต้องมีเครื่องมือ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แค่เปลี่ยนวินาทีเดียวก่อนเริ่มลงมือ จากเริ่มเลย เป็นเริ่มอย่างรู้ตัว และคุณจะพบว่าชีวิตที่เคยดูเร่งรีบ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะคุณไม่ได้แค่หายใจ แต่คุณกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอีกครั้งในทุกการเริ่มต้น และเมื่อคุณหายใจอย่างมีสติก่อนทำสิ่งเล็กๆได้ คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งใหญ่ๆในชีวิตได้เช่นกัน คุณอาจไม่เปลี่ยนโลกได้ในวันเดียว แต่คุณเปลี่ยนตัวเองได้ในสามลมหายใจ และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนั้น อาจเป็นการเริ่มต้นที่เปลี่ยนโลกของคุณไปตลอดกาล ห้า ตั้งเวลาไม่คิดหนึ่งนาทีต่อวัน ฝึกปล่อยทุกความคิดให้ลอยผ่าน การตั้งเวลาไม่คิดแม้เพียงวันละหนึ่งนาที อาจฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยเกินไปสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยหน้าที่ ความรับผิดชอบ และความคิดพันกันนับไม่ถ้วนในแต่ละวัน แต่สิ่งเล็กน้อยนี้คือสิ่งที่สมองต้องการอย่างลึกซึ้งที่สุด โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว เพราะในแต่ละวัน สมองของมนุษย์ประมวลผลความคิดมากถึง หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ความคิดต่อวัน และกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คิดวนไปวนมาเหล่านั้นเป็นเรื่องเดิมๆ ความเครียด ความกลัว ความกังวล ความรู้สึกผิด ความไม่พอใจ ทั้งหมดวงเวียนอยู่ในระบบคิดที่ไม่เคยหยุดพัก การฝึกไม่คิดจึงไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการมอบพื้นที่ว่างให้กับสมอง เพื่อจะได้ทำงานในระดับที่ลึกกว่าเดิม สมองของเราทำงานหนักอย่างไม่มีวันหยุด แม้ในยามหลับก็ยังประมวลผลข้อมูล ย่อยอารมณ์ และเรียบเรียงความทรงจำ แต่ไม่มีใครสอนให้เราหยุดพักอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสภาวะที่เราไม่ต้องจดจ่อกับสิ่งใด ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวางแผน ไม่ต้องแก้ปัญหา เป็นภาวะที่มีบทบาทสำคัญต่อการจัดระเบียบทางอารมณ์ การสร้างความเข้าใจตนเอง และแม้แต่การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ การฝึกไม่คิด จึงเหมือนการอนุญาตให้สมองเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูด้วยตัวเอง เป็นการถอยห่างจากเสียงรบกวนทางความคิดทั้งหมด เพื่อให้สมองได้กลับไปเป็นศูนย์อีกครั้ง ก่อนจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในแง่ของระบบประสาท เมื่อเราไม่ไหลตามความคิด ไม่เกาะเกี่ยวกับเรื่องราวที่โผล่ขึ้นมาในใจ ระบบประสาท Parasympathetic ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการพักผ่อนและฟื้นฟู จะถูกกระตุ้นทันที หัวใจจะเต้นช้าลง กล้ามเนื้อจะผ่อนคลาย สมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสงบ เช่นเซโรโทนิน และโดพามีนในระดับที่พอดีเพื่อสร้างสมดุล ความเครียดที่เคยสะสมมาตลอดวัน จะเริ่มถูกสลายผ่านกลไกธรรมชาติ ไม่ต้องอาศัยยา ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีใด ๆ แค่คุณนั่งนิ่ง แล้วปล่อยให้ใจว่างไว้สักครู่ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย หลายคนสับสนว่าการไม่คิดกับการพยายามไม่คิดเหมือนกัน แต่แท้จริงแล้วต่างกันอย่างสิ้นเชิง การพยายามไม่คิดคือการกดทับหรือผลักความคิดออกไป มันใช้แรง ใช้ความคาดหวัง และทำให้เกิดความเครียดมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะเราจะยิ่งรู้สึกล้มเหลวเมื่อความคิดยังไหลเข้ามาไม่หยุด แต่การปล่อยให้ลอยผ่านคือการเห็นความคิดโดยไม่เข้าไปยุ่งกับมัน เหมือนคุณยืนอยู่ริมแม่น้ำ เห็นเศษไม้ลอยผ่านมา แล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไปโดยไม่ต้องกระโดดลงไปตาม การฝึกแบบนี้เรียกว่า mindfulness หรือการมีสติแบบไม่ตัดสิน ซึ่งงานวิจัยจาก Harvard University พบว่า การฝึกเช่นนี้เพียงวันละไม่กี่นาที เป็นเวลา แปด สัปดาห์ จะเพิ่มความหนาแน่นของสมอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ และลดขนาดของ amygdala ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความเครียดและความกลัว สิ่งที่น่าทึ่งคือ ไม่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อน คุณแค่ปิดตา หายใจ และเฝ้าดูความคิดเหมือนดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ใจอาจฟุ้ง ใจอาจคิดถึงงาน คิดถึงเรื่องที่ค้างอยู่ ไม่เป็นไร เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่การไม่มีความคิดเลย แต่คือการไม่เข้าไปเป็นเจ้าของความคิดเหล่านั้นต่างหาก หากฝึกทุกวันวันละหนึ่งนาที จากหนึ่งนาทีจะกลายเป็นสาม จากสามเป็นห้า และไม่ว่าคุณจะฝึกได้นานแค่ไหน ทุกวินาทีที่คุณปล่อยให้ใจว่างอย่างรู้ตัว สมองจะจำได้ว่า นี่คือความนิ่ง นี่คือบ้านที่สามารถกลับมาได้เสมอเมื่อต้องการพัก การหยุดคิดไม่ใช่การหยุดใช้ชีวิต แต่คือการหยุดเพื่อกลับมาหายใจในจังหวะของตัวเอง ท่ามกลางโลกที่เร่งให้คุณต้องทันทุกอย่าง ตอบทุกข้อความ ปิดทุกงาน เป้าหมายเล็กๆ อย่างการตั้งเวลาเงียบหนึ่งนาทีในแต่ละวัน จะค่อยๆ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของพื้นที่ในใจ ที่คุณเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มรู้ว่าความสุขไม่ต้องใช้เงินซื้อ ไม่ต้องไปหาไกลจากไหน แต่มันเริ่มจากความว่างเล็กๆ ที่คุณให้กับใจตัวเองเสมอ สำหรับคนที่กลัวว่าจะลืมหรือรู้สึกเสียเวลาในชีวิตยุคเร่งรีบ คุณสามารถเริ่มได้ง่ายๆ ด้วยการใช้ช่วงเปลี่ยนผ่านในชีวิตประจำวัน เช่นก่อนเริ่มงาน หลังปิดโทรศัพท์ หลังอาหาร ก่อนขับรถ หรือตอนที่รอลิฟต์ ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องตั้งท่า แค่หลับตา หายใจ แล้วอยู่กับความเงียบในหัวชั่วขณะ นั่นคือการพักอย่างแท้จริงมากกว่าการนอนหลับเสียอีก เพราะคุณไม่ได้พักแค่ร่างกาย แต่กำลังพักทั้งระบบความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ เมื่อคุณฝึกได้อย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในแบบที่ไม่ต้องพยายาม คุณจะไม่ตกใจง่าย ไม่หงุดหงิดเร็ว ไม่หลงคิดว่าความคิดทุกอย่างคือตัวคุณ เพราะคุณเรียนรู้ว่าความคิดก็เป็นแค่คลื่นบนผิวน้ำ และเมื่อคุณไม่กระโดดลงไปว่ายตาม มันก็แค่ผ่านไป แล้วคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ อย่างสงบ อย่างมั่นคง และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างมีพลังจากภายในอย่างแท้จริง นี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ในหนึ่งนาทีแห่งความเงียบ ที่หลายคนมองข้าม แต่คนที่ได้ลองแล้วเท่านั้น จะรู้ว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้จริงเพียงใด สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหา สาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ